อ่ะทำไมถึงให้เราลงมาเกิดยุคนี้ล่ะหลวงพ่อขาอันนี้แหละที่ป้าถามอยู่บนดอยละทำไมใส่ต้องลงมาเกิดในขณะที่ กัปมันไขลง ลงมาเพื่อตายเหรอเพื่อแพ้เหรอไม่ใช่เราแล้วมันพอเป็นแบบนี้ป้าป้าเข้าใจตัวเองป้าก็ต้องสร้างบารมีมากขึ้นมากขึ้นแล้วต้องเข้าใจว่ากัปไขลงนั้นมันเป็นฝีมือเขามันข้อตรงต่างหากที่ไม่เกี่ยวกับเราเราลงมาเลสคิวต่างหากไม่มีใครทำอะไรเราได้ถ้าเรามีบุญและบุญนั้นเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์แล้วทุกคนทุ่มเท ไปกับหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายเนี่ย แพ้ไม่มี ไม่มีทางแพ้ค่ะถ้าไม่ได้เกิดมาแพ้ ยุคนี้ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่ามันเป็นยุคของกัปไขลง คำว่ากัปไขลงเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่อายุมนุษย์จะสั้นลง จะเกิดภัยธรรมชาติซ้อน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  เกิดภูเขาไฟระเบิดเกิดน้ำท่วมเกิดสารพัดเนี่ย แล้วก็เกิดโรคระบาดด้วยพวกเราเคยได้ยินคำพูดนี้ไหม น้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาวกระเบื้องจะเฟื่องฟูลอยน้ำเต้าน้อยจะถอยลงคำว่าน้ำจะท่วมฟ้านี่คือตึกเมื่อก่อนเนี้ยตึกที่สูงที่สุดคือตึกของกรมประชาสัมพันธ์ถนนราชดำเนิน ครั้งหนึ่งเนี่ยมันท่วมมาแล้วนะคะเป็นรอยน้ำท่วมอยู่แต่ป้าก็เกิดไม่ทันเหมือนกันแต่มีรูปที่เขาที่เขาถ่ายคนพายเรือไว้ แล้วพระท่านก็บอกว่านี่อย่างน้อยเพราะว่าน้ำยังไม่ท่วมฟ้าปลายังกินดาวไม่ถึงกระเบื้องจะเฟื่องฟูลอยน้ำเต้าน้อยจะถอยลงกระเบื้องก็คือชนชั้นสามัญหรือชนที่ไม่มีคุณธรรม กระเบื้องจะเฟื่องฟูลอยน้ำเต้าน้อยคือคนดีๆ จะถอยลงคือกลายเป็นยุคของคนไม่มีศีลสิ่งเหล่านี้ ป้าเชื่อว่าอยู่ในสายตาของครูบาอาจารย์เรา ท่านถึงให้เราทำไงก็ได้ให้มีบุญให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อลดกำลัง ของที่เขาวางไว้นี่ อันสี่หมื่นวัดเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่จะลดกำลัง ลดกำลังของเขาลงเพราะว่าโลกมันต้องมียุคมืดตามกฎของเขา แต่การที่จะไม่ให้โลกเข้าสู่ยุคมืดเนี่ยมันคืออะไรอ่ะมันก็คือการต้องเอาบุญจากภาคปราบซึ่งคนละ condition กับภาคโปรดลงมาเพื่ออุ้มชูตรงนี้ไว้พวกเราต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นภาคโปรดเนี่ยท่านจะมีอำนาจในแผ่นดินเนี่ยในโลกนี้ ทั้งหมดเลยเหมือนเป็นเจ้าของแผ่นดิน ภาคปราบเนี่ยมาจากแดนไกลเหมือนเป็นกองทหารที่ลงมาเพื่อช่วยเพื่อกู้ สองภาคนี้ต้องสมัครสมานสามัคคี การทำงานมันถึงจะได้ผลป้ารู้มานานแล้วป้าก็คอยวันที่เมื่อไหร่ ภาคปราบกับภาคโปรดจะรวมเป็นอันเดียวกันได้ จนกระทั่งหลวงพ่อเริ่มทำ ห้าพัน วัด สองหมื่น วัด สามหมื่น วัด แล้วก็มาตอนนี้ สี่หมื่น วัดเป็นได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นพันธมิตรกันจริงๆแล้ว แล้วเราก็ช่วยท่าน ท่านก็ช่วยเรา ต่างคนต่างรู้เหตุการณ์ในโลกมันเดินมาจนรู้ว่า ศาสนาต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน พอเราสมัครสมานสามัคคีกันเข้าความเป็นภาคโปรดกับภาคปราบก็รวมกันเป็นหนึ่งเดียว อันนี้แหละจะถึงเวลาที่เหตุการณ์ของโลกใบนี้จะถูกแก้ไข อันนี้ป้าทราบมานานแล้ว และป้าก็คอยเวลาว่ามันมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ มาขนาดนี้ ป้ามั่นใจว่ามันเกิดขึ้นได้แล้ว และให้ทุกคนเนี่ยทำบุญกับแค่ภาคปราบมันไม่ได้ มันต้องภาคโปรดด้วย สองภาคต้องเป็นอันหนึ่งเดียวกัน ในขณะนี้เราเป็นแล้ว พอเราทำบุญอย่างนี้กลับไปทั้งภาคโปรดและภาคปราบ เราก็ทั้งดูแลแผ่นดินด้วยเราก็ดูแลแผ่นดินด้วย ให้กำลังผู้ดูแลแผ่นดินด้วย ขณะเดียวกันเราก็รองรับกำลังจากที่ที่ไกลกว่านิพพานได้ด้วย เพื่อลงมาช่วยในที่วิสัยของทหาร อันนี้แหละที่เราจะช่วยเรื่องกัปไขลงได้ แล้วก็จะช่วยเรื่องเหตุเพศภัยต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น แผ่นดินจะมีบุญขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการทำบุญตักบาตร เป็นไปไม่ได้ วันที่แผ่นดินไหวนั่นน่ะ การเกิดนี้มาจากบาป มันจะมาบอกว่าเป็นแผ่นดินเลื่อนแผ่นดินเลื่อนอะไรมันก็เป็นเรื่องเล็ก จริงๆมาจากกระแสบาปที่มันพ้องกันขึ้นมาจังหวะมันได้พอดี มันก็เกิดขึ้น เราเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวมันก็ไม่ถึง แสดงว่าเราก็ต้องมีส่วนเกี่ยวพันกับบาปอันนี้เหมือนกัน ก็ต้องทบทวนตัวเองแล้วว่า เอ้ย บุญเรามากพอหรือไม่ ป้ากลับมาป้าก็พูดกับพวกพวกเราว่า ใครยังทำสี่หมื่นวัดไม่เต็มใจ ไม่เต็มที่เนี่ย ให้ทำ ให้ทำเพิ่ม เพราะว่าเอาไปไม่ได้นะสมบัติ ป้ากลับมาดูว่า ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าแผ่นดินเนี่ย มันยังมีบุญไม่พออ่ะ กระแสบาปมาถึงเข้ามาให้เราเดือดร้อนได้ถึงขนาดนี้ และคนที่ติดอยู่ในตึกนั้นนะส่วนใหญ่เป็นคนจนทั้งนั้นน่ะ คนพวกนี้เขากินอยู่ ไม่เหมือนพวกเรานะ ป้าเคยเห็นพวกเขากินของเป็นมั่ง ปลาก็ตีหัวกันตรงนั้นน่ะ จับได้ก็ตีหัวเลย นี่มันคือบาปที่คนคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาทำแสดงว่าคนกลุ่มนี้เขาทำอย่างเงี้ย เหมือนกันมากก็ถึงตายด้วยกัน ทรัพย์สินเงินทองตระกูลใหญ่โตแค่ไหนอำนาจอะไรก็ไม่สามารถที่จะคุ้มครองเราตรงนี้ได้นั้นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะมีคนไปช่วยจริงๆมันคือบุญ แล้วบุญธรรมดามันเอาไม่อยู่นะ มันต้องเป็นบุญบุญศักดิ์สิทธิ์จากภาคปราบ ป้าพูดได้แค่นี้ป้าอยากบอกว่าภาคปราบสำคัญมาก แต่ภาคโปรดก็สำคัญด้วย ป้าอยากให้คนคนของเราเนี่ยทบทวนตัวเองว่า แค่ไหน จริงกับหลวงพ่อแค่ไหนเพราะขอหลวงพ่อกันทุกอย่าง หลับหูหลับตาเลยก็ขอหลวงพ่อแล้ว ขอหลวงพ่อขอหลวงปู่ ขอมากๆให้มากๆหรือเปล่า และให้แค่ไหน ผังกัปไขลงเนี่ยนะ มันมีเยอะผังมากเลย เราคนอย่างเราเนี่ยไม่สามารถไปไปรื้อดูได้ ในขณะที่ หลวงพ่อของเราทราบหลวงปู่ของเราทราบเพราะฉะนั้นท่านสั่งให้ทำอะไรอะทำอย่างนั้น ทำด้วยความเต็มใจทำอย่างไร้ข้อสงสัยและบุญจะเกิดขึ้นเต็มๆอีกซ้ำหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายท่านยังทับทวีบุญของเราได้อีกด้วยแล้วเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ด้วยจะได้ไม่ใช่ช่วยแค่ตัวเองได้ช่วยครอบครัวช่วยคนอื่นด้วยต้องไม่คิดแค่ตัวเอง ต้องไม่คิดแค่ครอบครัวเราเป็นโพธิสัตว์ ต้องจำไว้ว่าเราเป็นโพธิสัตว์ เราเป็นจริงๆเราเป็นโพธิสัตว์เราไม่ใช่คนที่เกิดแก่เจ็บตายทำแบบชาวโลกเราไม่ใช่ เมื่อเราลงมาปั๊บเราต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้คนที่เป็นโพธิสัตว์นั้นเขาช่วยคนทั้งหมดเขาไม่ได้เลือกช่วย ไม่ใช่ว่าลูกฉันต้องอย่างนี้สามีฉันก่อนลูกฉันก่อนไม่ใช่ ท่านบอกว่าบุญเนี่ย มันไม่ได้มาจากเรา เราไม่ใช่แหล่งของบุญ แต่เราต้องมีมีมีใจที่เปิดทางที่ให้แหล่งของบุญเนี่ยลงมาที่ใจของเราได้ เพื่อช่วยคนอื่นด้วย มนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้ ครอบครัวเดียวไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น ให้นึกอยู่เสมอว่าเรามีเรา ต้องช่วยคนหลวงพ่อปู่ยายท่านช่วยมนุษย์ทุกคนน่ะ ท่านไม่เลือกช่วย เราก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยป้าอยากให้อยากให้สี่หมื่นวัดคราวนี้มันเป็นสี่หมื่นวัดที่ พลิกโลกได้อะ
มหา สังฆทานน้อมบูชาธรรม ตะวันหนุนบุญนำปลื้มใจนิรันดร์กาล มหา สังฆทานหล่อล้อม ทุกดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ส่งถึงสุดแห่งธรรม